พี่คงจะจีบไข่หวานไม่ติดแน่ๆเลยทำไงดี รู้ได้ไงมาลองจีบก่อนสิ เราจีบติดหรือเปล่าไม่รู้แต่เธอบอกรักเรา ก็ต้องติดแหละหรือเปล่า ไข่เจียวที่ว่าน่ากินแล้วยังสู้ไข่หวานที่น่าเอ็นดูไม่ได้หรอก จีบเหรอ ไม่ต้องมีหรอกรักยิ้มแค่น้องยิ้มพี่ก็รักเอ้ยทำไมวันนี้มีแต่คนจีบ วาเลนไทน์มีแค่วันเดียวแต่รักเธอคนเดียวทุกวันนะ เออวันนี้มีแต่คนจีบจริงๆเลย <laughs> ช่วยอธิบายคำว่าบทให้พี่หน่อยพอดีไม่รู้จักคำนี้เลยครับ <laughs> คำว่าบทเหรอ อืม จริงๆน่าจะเป็นอาการของการที่เราเอาจริงๆเราอะสามารถชื่นชอบได้หลายคนใช่แต่อย่าออกตัวแรงเพราะมันแบบเสียหลักแล้วมันเจ็บ <laughs> ล้มอะน่ารักจังเลยค่ะเธอ ชมแบบนี้ทุกคนปะเนี่ยเธอก็น่ารักนะ ชอบรูปเซตหน้าปกมากๆเลย ถ่ายนานอยู่นะ เกี่ยวไข่หวานไปฝันแป๊บ เดี๋ยวไปหาชีวิตจริงเลย ดีอะดีจริงเปล่าไข่ <laughs> ก็ดี ดีจะตายไม่ชอบเหรอคะ หมายถึงไม่ชอบหนูเหรอคะ <laughs> พูดเธอขาหน่อย เธอขาว่าไงคะ ใจไข่ใจพี่ก็มีเท่านี้เขินไปหมด ใจพี่ก็มีแค่นี้จริงเหรอ คิดถึงพี่ไข่ <laughs> คิดถึงเหมือนกันนะคะ งั้นพี่อยากได้เป็นแฟนฮะ งั้นพี่อยากได้เป็นแฟนกันดีกว่าคงจะฟินน่าดู มาจีบค่ะมาจีบต้องมาจีบนะคะ ไปกินหมูทะกันไข่เดี๋ยวเลี้ยง จริงเหรอ ไป อดไก่ต้องมีคนมาอดอกหักต้องมีคนไม่ผ่านไม่ผ่านมุกนี้ไม่ผ่านมุกนี้เก่าไม่ผ่าน ไข่หวานหวานจริงหรือเปล่าคะ นี่ต้องมาลองดูนะคะว่าจะหวานจริงหรือเปล่า โอ้ยพี่เห็นหน้าหนูทีพี่แทบจะเป็นไข้ จริงเหรอไม่แทบแล้วมั้งเป็นละค่ะคนที่ใช่อ่ะ พรุ่งนี้ว่างไหมจะชวนมานั่งในใจด้วยกันตอนนี้ก็ว่างนะคะตอนนี้ก็ ก็ว่างอยู่ถ้าอยากจะชวนไปนั่งในใจก็ได้นะคะ พี่อยากแลกไลน์กับหนูจังแบบไลน์เธอไปจนตักรักเธอไปจนตาย จีบเก่งจังเลยหึ เธอค่ะ ค่ะเธอว่ายังไงคะ เธอมีอะไรกับเขาหรือเปล่าคะ ขอเรียกไข่หวานว่าคุณแฟนได้ไหมคะ ได้สิคะคุณแฟน รุ่นพี่ที่เคารพรุ่นน้องขอคบได้เปล่า ได้สิคะ แคปชั่นพี่ไม่มีแต่ความรู้สึกดีๆที่มีให้น้องไก่เสมอ <laughs> ขอบคุณนะคะ อยากให้ไข่มาขโมยหัวใจของผมจะได้เป็นคนรักของผม ก็มาสิคะ เอ้ยไข่หวานก็ต้องไปขโมยใช่ไหม ได้ได้ได้ แต่จะไปขโมยหัวใจให้ดู <laughs> อย่ายิ้มมันน่ารักเกินไป ใครไม่ยิ้ม มาเป็นแฟนเราไหม ได้สิ <laughs> ไม่ยิ้มไม่ได้ ถึงพี่จะบอกแต่พี่ก็รักหมดใจนะครับ ถ้าพี่มีปืนสองกระบอก พี่จะให้ค่ะหนึ่งกระบอก เราจะได้มีกันและกัน อะไรเนี่ย เคยทำเขาหายยาวเลยอ่ะ งั้นก็ต้อง ทำใจนะคะหาใหม่ค่ะ เขาบอกให้ไปอาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ยังไม่ทักฮะ เขาบอกไปอาบน้ำตั้งแต่เมื่อวานตอนนี้ยังไม่ทักมาเลย ก็อาจจะ ล้างห้องน้ำอยู่สระผมประมาณ10 รอบ แล้วก็ครีมนวดอีกประมาณ7รอบ แล้วก็ต้องรอครีมนวดอีกประมาณ3นาที ก็7 3 20ก็21นาทีเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว อาจจะขัดขอบโถ อยู่ แล้วเดี๋ยวอีกสักพักก็อาจจะ ล้างซิงค์ ใช่ แล้วก็เดี๋ยวก็เก็บเศษผมอีก โห น่าจะนานปกติค่ะ เดี๋ยว อีกแป๊บนึงน่าจะทักมาแหละ แล้วถ้าเขาไปกินข้าวแล้วหายไปล่ะคะ อาจจะเป็นเชฟ อาจจะเปิดเป็นโอมากาเสะหรือว่าอาจจะเป็นแบบเป็นคอร์สที่ต้องใช้เวลาในการทำ นอกจากจะทำกินเองแล้วก็ยังทำให้ พ่อแม่พี่น้องเป็น chef's table เพราะว่าใช้เวลานานนะคะ นั่นแหละ ก็อาจจะเป็นไปได้ กว่าจะโชว์ลีลงลีลา นาน ล้างจานนานหรือเปล่า ไม่กินข้าวไง โอ้ยระดับนี้เครื่องล้างจาน ใช้เครื่องล้างจาน แต่กดไม่เป็นไง พะวงอยู่แบบคิดอยู่ เฮ้ยมันกดยังไงว่ามันแบบ เฮ้ยตรงนี้มันทำไมมันไม่ได้สักทีประมาณ2ชั่วโมง สักพักถอดใจล้างเอง ก็เลยนาน